สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับนายชัยพาแซ่บนะครับผม มื้อนี้เราสิมาทอดหมูนะครับผม ทอดหมูเฮ็ดอาหารครับผม ได้หมูสามชั้นมาครับผม ได้มาแล้วก็มาหั่นเต๋าครับผม เอามาหั่นเป็นเต๋าเป็นชิ้นครับผม เป็นชิ้นแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับผม แล้วก็เอาไปทอดนะครับ เอาไปทอดให้กรอบๆครับผม ให้หนังมันกรอบๆเหลืองๆ แล้วก็ทอดเคี่ยวไปจักหน่อยมันก็สิเหลืองครับผม เหลืองแล้วครับผม สุกแล้วครับผม เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มกรอบแล้ว เนี่ยหมูของเราครับผม สุกแล้วก็ตักใส่จานไว้เลย ตักใส่จานไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อย อย่าให้น้ำมันมันอมเด้อ มันสิเลี่ยนครับผม แล้วก็เอากระเทียมมาตำครับผม ตำให้ละเอียดเอาไว้ผัดนะครับผม บ่ได้ใส่พริกเด้อ อาการบ่ค่อยดีเป็นหวัด เป็นไข้ก็เลยบ่ค่อยกินเผ็ด เฮ็ดอาหารคนป่วย ผู้ใดมักใส่พริกก็ใส่ไปเลย มันสิได้เผ็ดเผ็ดครับผม แล้วก็เอาน้ำมันลงจักหน่อย อย่าใส่หลายเด้อ มัน มันสิมันเกินไป มันสิเลี่ยนอีก ผัดกระเทียมให้เหลืองเหลืองแล้วค่อยเอา แล้วจั่งเอาผักลงครับผม ผัดกระเทียมไปก่อน เอาผักลงเลยครับผม ผัดกระเทียมเหลืองเหลืองแล้วเอาผักลงได้เลย เอาผักลงแล้วก็รอให้ผักมันสุกครับผม เอาฝาหม้อปิดไว้ก่อน ให้ผักมันอมความร้อนอยู่ให้มันสุกก่อนจะได้คนง่ายง่าย ผักเริ่มยุบลงแล้วครับผม แล้วก็เอาหมูกรอบที่ทอดไว้ เอามาใส่ไปเลย ใส่ผสมกันแล้วค่อยปรุงรสเด้อ คนให้มันเข้ากันไปก่อน แล้วก็ปรุงรสไปเลยครับผม ใส่ซอสหอยนางรม ใส่ผงชูรส รสดี ใส่น้ำปลา น้ำตาลจักหน่อย แล้วแต่ผู้ใดมักรสชาติใดก็ปรุงตามใจชอบเลยครับผม มักรสใดก็ปรุงเอาเลย มาเด้อผัดผักแซ่บแซ่บครับผม เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วผัดผักของเราครับผม ผัดผักแซ่บแซ่บ ผัดผักหมูสามชั้นทอดเด้อครับผม ข้าวผมกินข้าว อาหารคนป่วยครับผม ข้าวต้ม มื้อนี้ไม่ค่อยสบาย บ่ค่อยสบายครับผม กินข้าวเด้อ ข้าวกับผัดผัก ต้มไป อืม ผัก มื้อนี้นายชัยกินแซ่บขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม มื้อหน้าสิมาเฮ็ดหยังให้สู่กินรอรับชมได้เลย สวัสดีครับผม